สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้านงค์ เชิญยิ้มตื่นมาจำอะไรไม่ได้เพราะดื่มน้ำผิดขวด เหมือนเกิดใหม่สำหรับตลกรุ่นใหญ่น้านงค์ เชิญยิ้มรอดจากเหตุการณ์ที่เป็นวินาทีชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้หลังพลาดดื่มน้ำผิดขวดความรู้สึกของคนข้างหลังบีบหัวใจขนาดไหนและตอนนี้ปลอดภัยแล้วหรือยังโดยน้านงค์ได้มาเปิดใจมันเกิดขึ้นจากความเผลอเรอของเรานี่แหละคือเราอายุมากแล้วเราอาจจะลืมในสิ่งนี้ได้แต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งน้านงค์สะสมพวกเหรียญหลวงพ่อแหวนหลวงพ่อชอบใส่เครื่องเงินซึ่งพอใส่นานๆก็จะดำใช่ไหมเราจะซื้อน้ำยาล้างเครื่องเงินมาขวดหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งน้านงค์ก็เทไปเกือบครึ่งขวดเอามาล้างเครื่องเงินพอล้างเสร็จจะเทคืนขวดเก่าเดี๋ยวที่มันเหลืออยู่จะสกปรกเสียดายพอดีมันมีขวดน้ำเล็กๆอยู่ 7-8 ขวดตอนนั้นพอล้างเสร็จเราก็รินไปในขวดน้ำเราก็กลัวเราเผลอนี่แหละเอาขวดนี้ไปเก็บไว้ในห้องน้ำแล้ววันนั้นเราตื่นนอนมาแล้วเราจะกินยาเอาน้ำมาพอกินเข้าไปนิดเดียวเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่น้ำเพราะมันโดนลิ้นเราแล้วมันขมขมรีบบ้วนเลยมันเข้าไปในลำคอนิดนึงแต่มันไม่ทันมีอาการต้องรีบไปหาหมอด่วนตอนนั้นภรรยาไม่อยู่ด้วยมีแต่เด็กๆที่อยู่กับน้าคือภรรยาผมไปเปิดร้านอยู่ที่นู้นพอทราบเขาก็ตกใจคือลูกชายผมเนี่ยเขาสติไม่มีแล้วพอหมอไม่รับปากว่าจะได้คืนไหมเขาบอกเขาต้องไปนั่งทำใจว่าเขาต้องทำอะไรต่อแล้วพอดีโทรไปหาน้องสาวเขาแล้วโทรไปหาแม่เขาแล้วก็โทรไปบอกป้าสมกับน้าโยงพอโทรเสร็จน้าโยงก็มาภรรยาผมก็ขับรถจาก101มาคนเดียวพอรู้ข่าววันที่15ก็เดินทางซึ่งตรงกับวันที่คนเขากลับมาทำงานพอดีรถก็ติดมาถึงคือเช้าของอีกวันหนึ่งมันเหมือนเราลืมตาแต่นะโชคดีอย่างหนึ่งคือยังจำอะไรได้อยู่ยังจำได้ว่าเรามาหาหมอแต่จำไม่ได้ว่าเราเป็นอะไรไม่รู้ตัวว่าใครทำอะไรกับเราบ้างตื่นมาก็เห็นแสงไฟก็คิดว่านี่เราอยู่โรงพยาบาลเหรอแต่ทำไมเราพูดไม่ได้จนตอนนี้ก็รักษาตัวจนหายดีและน้านงค์เองก็ได้ตัดสินใจควักเงินหลักล้านไปทุ่มทำฟาร์มที่บ้านเกิด101ฟาร์มควายสายพัฒนาบนเนื้อที่ของภรรยาจำนวน13ไร่ที่จังหวัด101เพื่อเป็นการวางรากฐานอนาคตในวันข้างหน้าเพื่อวันหนึ่งเกษียณจากวงการบันเทิงจะได้มีอาชีพรองรับจริงๆมันเป็นควายสายประกวดควายสวยงามนี่แหละแต่ของเราเพิ่งเริ่มเลี้ยงเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาเราไม่มีต้นทุนที่จะไปซื้อควายงามเลยทีเดียวเขาเรียกว่าเอามาพัฒนาเอาเองคือหาซื้อแม่ควายมาแล้วก็ไปหาพ่อที่เขาดังๆที่เขาได้แชมป์มาผสมผสมเสร็จก็จะมีลูกเราก็เลี้ยงลูกสะสมไป เรื่อยๆคือเราอายุเยอะแล้วกับงานแสดงเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะต้องหยุดเราก็วางรากฐานตรงนั้นเอาไว้ว่าเราจะทำอันนี้เพื่อบั้นปลายเราจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดถามว่าทำเป็นธุรกิจไหมคิดว่าไม่ใช่ธุรกิจเราเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์แต่ถ้ามีคนมาแบ่งปันกันเราก็ให้ในราคาที่เหมาะสมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตลกชื่อดังที่ทั้งเก่งแถมยังมีการวางแผนอนาคตที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ